อย่าทำอะไรฉันเลยนะคะฉันขอร้องละค่ะอย่าทำอะไรฉันเลย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยใครก็ได้ ผู้หญิงคนนี้เขาจะทำร้ายฉัน
ไม่มีใครช่วยแกหรอกนะ
อย่านะคะ
อีกสักทีดีไหม
เฮ้ยอยู่นี่นะ
นี่ลุง แก่ก็อยู่ส่วนแก่ไปเถอะอย่ามา
เฮ้ย นี่เธอว่าใครแก่ฮะสงสัยอ่ะอยากโดนของคนแก่ซะดีไหมเนี่ย
อ๋อ ฉันกลัวแล้วจ้ะอย่าทำมาฉันเลยนะฉันขอร้องล่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยลุงคนนี้เขาจะทำร้ายฉันนะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ย ลุงนี่ลุงทำอะไรผู้หญิงสองคนนี้เนี่ยทำร้ายร่างกายเขาเหรอแล้วนี่อะไร แอบล่วงละเมิดทางเพศด้วยหืมติดคุกหัวโตแน่มานี่เลย
นี่พวกเธอสองคนเป็นมิจฉาชีพเหรอ
ไม่ใช่นะคะคุณตำรวจพวกเราสองคนไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะมันนั่นแหละค่ะเป็นมิจฉาชีพมันหลอกพวกเราว่าจะพาไปเล่นละครนะแต่ที่ไหนได้มันพาเราไปห้องมันนะคะดีนะคะพวกเราอะไหวตัวออกมาทัน
ใช่ค่ะคุณตำรวจคุณตำรวจจับมันไปเลยนะคะแล้วเมื่อกี้มันบอกว่ามันจะใช้ไอ้นั่นนะคะมาใช้กับฉันด้วยอะค่ะ แล้วมันก็ทำลายพวกเรา
ใช่เนี่ยค่ะหัวโนเลยอะ
ผมเปล่าทำนะคุณตำรวจคุณฟังผมก่อนนะ
หืมนี่ลุงยังจะไม่ยอมรับอีกเหรอดูสินะหลักฐานทนโทษขนาดนั้นเขาหัวโนขนาดนั้นน่ะลุงยังจะไม่ยอมรับอีกมีอะไรก็ไปคุยต่อที่โรงพักแล้วกันนะคะไป เข้าไป นั่งลง นี่ลุงสรุปว่าเมื่อกี้ลุงไปทำร้ายผู้หญิงสองคนนั้นทำไม ลุงรู้ไหมว่าข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยนะโทษมันหนักมากเลยนะ
ผมไม่ได้ทำจริงๆนะครับคุณตำรวจ
หรอ แล้วนี่อะไร
ฮะ นี่คุณตำรวจถ่ายคลิปไว้ด้วยเหรอ
ใช่ โชคดีมากเลยนะที่ฉันเข้าไปเห็นเหตุการณ์ทันเวลาพอดีเลยไม่อย่างนั้นเนี่ยลุงคงจะทำร้ายร่างกายผู้หญิงสองคนนั้นจนเสร็จเรียบร้อยไปแล้วอะ
คืออย่างนี้นะครับคุณตำรวจผู้หญิงสองคนนั่นน่ะมันจัดฉากทำให้ผมเป็นผู้ร้ายอ่ะ แล้วมันก็หลอกให้ผมเข้าไปช่วย คุณตำรวจเชื่อผมเถอะ
หรอ พวกผู้ร้ายอ่ะ มันก็พูดอย่างนี้ทุกคนแหละแล้วก็ไม่เคยมีใครยอมรับผิดเหมือนลุงเปียบเลย ถ้าลุงไม่ได้ทำอ่ะ ก็เอาหลักฐานมาดูสิไหนอ่ะ
นี่ลุง ฉันว่านะลุงยอมรับสารภาพมาซะดีกว่า เดี๋ยวฉันลดโทษให้
เออ อ่ะผมยอมรับก็ได้ แล้วคุณตำรวจอ่ะ จะลดโทษให้ผมยังไงเหรอ
ลุง ลุงรู้ไหมว่าลุงเนี่ยนะโชคดีมากเลยที่ได้มาเจอตำรวจแบบฉันอะเพราะว่าฉันเนี่ยนะเป็นตำรวจที่ใจดีแล้วก็ยุติธรรมมาก ลุงก็แค่ยอมรับผิดสารภาพมาแล้วก็เสียค่าปรับแค่นั้นเอง ฉันก็สัญญาว่าจะไม่ดำเนินคดีกับลุงแล้วก็ปล่อยตัวลุงไปทันที
อ่ะก็ได้ ผมยอมรับว่าผมผิดก็ได้ แล้วผมต้องเสียค่าปรับเท่าไหร่ล่ะ
โทษของลุงอ่ะมันหนักมากเลยคดีเนี้ยต้องเสียค่าปรับเป็นจำนวนเงิน สองแสนบาท
ฮะ เงินตั้งสองแสนบาทเลยคุณตำรวจ เงินเยอะไปไหมอ่ะ
แล้วแต่นะลุง จะไม่จ่ายตรงนี้ก็ได้ แต่ฉันจำเป็นต้องดำเนินคดีตามกฎหมายกับลุงนะแล้วฉันก็รับรองได้เลยว่า หลักฐานของลุงเนี่ยนะทนโทษขนาดเนี้ยดิ้นไม่หลุดแน่ ต่อให้ลุงไปขึ้นศาลเนี่ยนะก็คงจะต้องเสียเงินมากกว่าตอนนี้แน่นอน
เออ ก็ได้ก็ได้ อ่ะ แล้วทีเนี้ยคุณตำรวจจะปล่อยผมได้ยัง
ลุกมา
นี่คุณตำรวจจะพาผมไปไหนอีกเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้ไป ลงมาได้แล้วลุง ลงที่หลังเนี่ยนะจะไปช่วยใครอ่ะก็ดูให้มันดีๆก่อนนะโชคดีไปละ
โถเว้ย นี่สรุปกูโดนผู้หญิงสามคนหลอกแล้ววะเนี่ยอยู่ดีๆก็เสียเงินตั้งสองแสน
ดื่มฉันบอกให้แกดื่มเข้าไปดื่มดื่มเข้าไป ฉันบอกให้แกดื่ม
ขอร้องละค่ะอย่าทำอะไรฉันเลยนะ
ดื่ม
ผู้หญิงโดนทำร้ายเหรอ
ช่วยด้วยค่ะผู้หญิงคนนี้เขาจะทำร้ายฉันค่ะ
ไม่มีใครช่วยแกได้หรอก
งั้นเธอหยุดนะ
นี่ไอ้เออฉันว่าแก ดีกว่านะ ปอย ปอย
อืม มาดื่มน้ำ อ่าดื่มน้ำอ่า โอ้ย
เปิ้ล เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
หนีไปไหน มามามาดื่มน้ำหน่อย มามามาเออ ดื่มน้ำดื่มน้ำเออ
หยุดนะ
ตำรวจเหรอ
หยุดนะ ถ้าแกเข้ามาอีกทีนึงนะฉันยิงแน่
พิว ปืนปลอม มานี่นะแกจะหนีไปไหน มาดื่มน้ำสิ ดื่มน้ำ ดื่มเยอะๆ <laughs>